ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่มีจุดชี้ได้ เช่น เจ็บตรงนี้เลยค่ะ แล้วมันอยู่บริเวณหัวใจ หลายๆ คนก็จะแบบฉันจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า เป็นสัก 2-3 นาทีหาย อันนี้ความน่าจะเป็นน้อยมาก ความน่าจะเป็นนะคะ ที่มักจะเจอบ่อยกว่าคือ เจ็บกล้ามเนื้อ เจ็บกระดูก หรือภาวะเครียดที่มันมีการแสดงออกมา มันก็จะชี้จุดเฉพาะเจาะจงเอานิ้วชี้เนี่ยจิ้มลงไปบอกได้เลยว่าเจ็บตรงไหนทีนี้เวลาที่จะไปตรวจโรคหัวใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราตรวจสุขภาพประจำปีนะตรวจ EKG นะตัวนั้นน่ะมันไม่ specific อะไรเลย แต่ถ้าจะตรวจเรื่องโรคหัวใจนะ ที่จะมีประโยชน์ในวัย 45 up ขึ้นไปนะคะ ให้ตรวจสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราคุยกันในเรื่องของอาการเจ็บหน้าอกแบบไหนให้สงสัยเรื่องของโรคหัวใจ และเจ็บหน้าอกแบบไหนที่ไม่ใช่เรื่องของอาการโรคหัวใจนะคะ หลัง 45 เราก็มักจะกังวลเรื่องของสุขภาพเราว่าแบบผู้หญิงเนี่ยมันน่าจะเสี่ยงต่อในเรื่องของอาการโรคหัวใจมากขึ้น ต่อให้เป็นผู้ชายก็เถอะนะคือโรคหัวใจเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ผู้ชายเนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้หญิงนะเวลาที่แบบอายุสักแบบ 30 กว่า 40ทำไมเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าผู้หญิงอ่ะเขาจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่คอยปกป้องในเรื่องของโรคหัวใจอยู่นะคะ แต่ถ้าผู้หญิงเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนนะคะ โอกาสของความเสี่ยงต่อโรคหัวใจจะเท่ากันกับผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้หญิงอายุแบบ 45 ขึ้น 50 ก็จะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของโรคหัวใจเท่าๆกันกับผู้ชายนะ เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันหายไปแล้ว ทีนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของอาการเจ็บหน้าอก มันมีอาการอะไรบ้างที่มันจะบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยอาการแบบนี้ให้สงสัยมีภาวะโรคหัวใจหรืออะไรที่ไม่ใช่ จะได้ไม่ต้องนอยเกินไป ก่อนอื่นเราต้องแยก 2 เรื่องนี้ออกกันก่อน นั่นก็คืออาการสำหรับคนที่แบบมีภาวะเรื่องของโรคหัวใจ ถ้ามีภาวะหัวใจขาดเลือดนำไปสู่เรื่องของหัวใจวาย สิ่งที่เป็นจุดสงสัยนะคะว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นโรคหัวใจนะในผู้หญิงอายุ 40 ยังไม่ถึง 45 เนี่ยโอกาสน้อยมากที่เจ็บหน้าอกและจะเป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นในผู้หญิงวัย 45 เนี่ยเวลาเจ็บหน้าอกแล้วไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร ไม่ต้องกังวล แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็คือมันจะเจ็บหน้าอกแบบตื้อๆที่สำคัญก็คือว่าจะชี้จุดเจ็บไม่ได้ หมายความว่าบริเวณที่เป็นเนี่ยมันก็จะเป็นในบริเวณที่บางทีก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับโรคหัวใจ อย่างเช่น สมมติว่ามันอาจจะมีอาการบริเวณลิ้นปี่บางคนมีอาการร้าวมาที่แขน บางคนขึ้นไปที่คอ และเป็นลักษณะแบบตื้อๆ แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าออกแรงอาการพวกนี้ก็จะเห็นชัดมากขึ้น อย่างเช่นไปออกกำลังกายจะมีอาการปวดมากขึ้น แต่ปวดแบบเอานิ้วชี้จิ้มไปไม่ได้ว่า เจ็บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ มันจะเป็นอาการแบบเป็นบริเวณกว้างๆตื้อๆ อันนี้ก็คือแบบเป็นจุดสังเกตก่อนนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สำคัญไม่ใช่นะคะ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่มีจุดชี้ได้ เช่น เจ็บตรงนี้เลย ค่ะแล้วมันอยู่บริเวณหัวใจ หลาย ๆ คนก็จะแบบฉันจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า เป็นสัก 2-3 นาทีหาย อันเนี้ยความน่าจะเป็นน้อยมาก ความน่าจะเป็นนะคะ ที่มักจะเจอบ่อยกว่าคือ เจ็บกล้ามเนื้อ เจ็บกระดูก หรือภาวะเครียดที่มันมีการแสดงออกมา มันก็จะชี้จุดเฉพาะเจาะจงเอานิ้วชี้เนี่ยจิ้มลงไปบอกได้เลยว่าเจ็บตรงไหน ทีนี้เวลาที่จะไปตรวจโรคหัวใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราตรวจสุขภาพประจำปีนะตรวจ EKG นะตัวนั้นน่ะมันไม่ specific อะไรเลย แต่ถ้าจะตรวจเรื่องโรคหัวใจนะ ที่จะมีประโยชน์ในวัย 45 up ขึ้นไปนะคะ ให้ตรวจ coronary artery calcium score หรือ CAC อันนี้มันเป็น screening test ที่ไม่อันตราย แล้วก็ sensitivity ดีนะคะ หมายความว่าถ้าตรวจเจอแคลเซียมหินปูนเกาะหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็แปลว่ามันบ่งบอกถึงความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่ถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วเท่ากับ0โอเค แสดงว่ามันไม่มีภาวะการอักเสบเรื้อรังนะคะ ที่เกิดขึ้นบริเวณหลอดเลือดหัวใจ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันจะแม่นยำมากๆ เวลาที่เราตรวจ coronary artery calcium score นะหรือ CAC เพราะฉะนั้นแนะนำว่าในคนที่อายุ 45 ขึ้นไปหรือ 50 ขึ้นไปนะคะควรตรวจ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากรอ 45 แล้วก็ไปตรวจก็ได้ ซึ่งมันดีมาก ไม่จำเป็นจะต้องตรวจทุกปีนะ มีความน่าเชื่อถือสูงนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะมีประโยชน์ก็คือตรวจทำ CT แต่ว่าเวลาตรวจเนี่ยข้อเสียของการทำ CT เนี่ยก็คือว่ามันจะ expose ต่อพลังงานรังสีสูงมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเราก็แบบไม่มีใครอยากจะไปทำโอเคไหมคะแต่ว่ามันแม่นยำนะสำหรับการตรวจหา คนที่สงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจ แต่ถ้าเกิดว่าแบบตรวจที่ไม่ได้อันตรายกับร่างกาย ก็คือไปอัลตราซาวด์ดูหัวใจ ที่เขาเรียกว่าเอ็กโคหัวใจ หรืออาจจะทำ exercise stress test ก็ได้ก็คือติดเครื่องอุปกรณ์ใช่ไหมแล้วก็ไปออกกำลังกายโดยการปั่น หรือว่าไปปั่นจักรยาน หรือว่าไปวิ่งสายพานให้เหนื่อยมากๆ แล้วก็มานอนเพื่อที่จะเอ็กโคหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง exercise stress test เนี่ยมันจะเป็นการวัดฟังก์ชันการทำงานของหัวใจนะคะ มันก็จะละเอียดกว่าไปนอนตรวจเฉยๆ แต่ความแม่นยำมันจะอยู่ที่ประมาณ 70%โอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันเราได้แบบข้อมูลแล้วนะว่าอะไรคือเสี่ยงต่อโรคหัวใจอะไรคือไม่น่าจะใช่โรคหัวใจนะคะผมว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้คนรอบข้างในครอบครัวไม่ต้องกังวลตามไปด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ